ต่อไปนี้คือดราม่าจากหาดใหญ่
ค่ะ
เป็นเรื่องจริงๆนะ โรงพยาบาลกรุงเทพสาขาหาดใหญ่ จะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยวิกฤต ไปที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์
ค่ะ
ไปโดยวิถีปกติไม่ได้ น้ำมันปิดล้อมไปทุกด้านดังนั้นต้องใช้เฮลิคอปเตอร์
อืม เท่านั้นบอกเลยช่องทางอื่นมันไม่ได้
ครั้งแรก ครั้งแรก ครั้งแรกนะ ครั้งแรก โรงพยาบาลกรุงเทพสาขาหาดใหญ่ ก็ขอความช่วยเหลือไปที่ฮอทหาร
ค่ะ
ทหารเขาก็โอเค เขาจะเอาฮอมาช่วยเคลื่อนย้ายผู้ป่วยวิกฤตไปที่สงขลานครินทร์
อืม ค่ะ
แต่คราวนี้มันมีปัญหา
อืม
ฮอทหารมันหนัก
อ๋อ
น้ำหนักมันเยอะ
ค่ะ
ทีนี้โครงสร้างของตึกโรงพยาบาลกรุงเทพสาขาหาดใหญ่เนี่ย มันรับน้ำหนักถึงขนาดนั้นไม่ได้ ดาดฟ้าของโรงพยาบาลกรุงเทพสาขาหาดใหญ่มันรับฮอทหารไม่ได้
ค่ะ ด้วยน้ำหนักหนักเกิน
เมื่อรับฮอทหารไม่ได้ ในที่สุดนะ ทางคณะแพทย์ของโรงพยาบาลกรุงเทพสาขาหาดใหญ่
โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่
จึงตัดสินใจฮอตไลน์เข้ากรุงเทพ ติดต่อเข้าไปที่บริษัทแม่ ติดต่อเข้าไปที่โรงพยาบาลแม่ข่าย
อ๋อ โรงพยาบาลแม่ข่ายอืม
ในกรุงเทพ
ในกรุงเทพ
เพื่อที่จะขอฮอจาก
ประสานขอฮอสักลำหนึ่ง
คือเครือโรงพยาบาลกรุงเทพเขามีฮอเขาอยู่แล้ว
ใช่ในการให้บริการผู้ป่วยใช่
แต่อยู่ที่กรุงเทพ
ค่ะ
ดังนั้นหาดใหญ่จึงขอฮอของโรงพยาบาลกรุงเทพเอง
จากเครือข่ายแม่
จากกรุงเทพเนี่ยไปช่วยขนย้ายหน่อย เพราะถ้าใช้ฮอขนนะ
ค่ะ
ไปที่สงขลานครินทร์นะห้านาทีสิบนาทีก็ถึงละ
ค่ะ
ทีนี้การใช้ฮอของโรงพยาบาลกรุงเทพซึ่งเป็นฮอเอกชนเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปลงณสถานที่ราชการ เพราะสงขลานครินทร์ก็เป็นโรงพยาบาลของรัฐ
โรงพยาบาลรัฐ
จัดเป็นหน่วยราชการใช่ไหม
เป็นใช่ค่ะ เพราะเป็นโรงพยาบาลรัฐ
ฮอเอกชนจะเคลื่อนย้ายอะไรก็แล้วแต่และจะไปลงจอดที่พื้นที่ของทางหน่วยราชการมันต้องขออนุญาต
ค่ะ อืม
ทางเครือข่ายโรงพยาบาลกรุงเทพก็ไปยื่นขออนุญาตต่อสำนักงานการบินพลเรือน
ค่ะ
ตอนเช้าเมื่อวาน
เช้าเมื่อวาน
ตอนเช้าเมื่อวาน
ยี่สิบห้า อืม
ปรากฏว่าปรากฏว่ามันมีขั้นตอน มันมีขั้นตอน มันมีขั้นตอนลากไปจนกระทั่งถึงช่วงใกล้ๆเที่ยง
ค่ะ
ก็ยังไม่ครบขั้นตอนเสียที
อืม
ในที่สุดทางโรงพยาบาลกรุงเทพสาขาหาดใหญ่ตัดสินใจขอความช่วยเหลือไปที่เฮลิคอปเตอร์ของกรมฝนหลวง
อ๋อกระทรวงเกษตร
ซึ่ง ซึ่งก็ลงใต้ไปประจำการแถวแถวหาดใหญ่ไปประจำการแถวแถวหาดใหญ่
อยู่ไปประจำการที่นั่นอยู่แล้ว ค่ะ
ครั้งแรกก็กะว่าจะไปส่งอาหาร
อืมไปช่วยดูไปขนคนติด
ไปขนติดน้ำ หรืออะไรก็แล้วแต่ประมาณนั้นนะครับทางกรมฝนหลวงเขาก็โอเคเขาก็ช่วยกระทรวงเกษตรเขาก็โอเค
ใช่ค่ะ อืม หน่วยราชการด้วยกันนะอืม
เขาก็โอเคกรมฝนหลวงเขาก็เอาฮอของของของเขาเนี่ยมาช่วยขนไปส่งที่สงขลานครินทร์มันก็จบ
ค่ะ
มันก็เกิดคำถามตามมาบอกว่าเฮ้ยในสถานการณ์วิกฤตเนี่ยเอ่อเอ่อ ข้าราชการที่สำนักงานการบินพลเรือนเขาคิดอย่างไร
อืม
มันมันย่อเรื่องได้ไหม
อืม หมายถึงลดขั้นตอนงั้นน่ะ เอาแบบเร็วๆใช่ไหมอยากจะถามแบบนั้น
เอานะอย่างไรก็แล้วแต่เรื่องมันก็ผ่านไปแล้วล่ะแต่
อืม
ถือเป็นการถอดบทเรียนเพื่อ ไปข้างหน้าก็แล้วกัน
ได้ค่ะ
เราจะต่อสายไปที่
เรามาฟังทางด้านหนึ่งนะคะพลอากาศเอกมนัสชวนะประยูรนะคะผอ.สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือกพทนะคะ หรือ ซี เอ เอ ที นะคะ
เดี๋ยวสักครู่จะต่อสายไปที่พลอากาศเอกมนัสนะครับ
ค่ะ
สักครู่หนึ่ง
อ่าอยู่ในสายหรือยังคะ อ๋อ ยังไม่รับสายนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ พลอากาศเอกมนัสชวนะประยูรนะคะผอ.สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
น่าจะลงพื้นที่แล้วท่านนายกลงพื้นที่อ่ะสวัสดีค่ะ ท่านผอ.คะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ สวัสดี
ค่ะ
ครับครับโอเค
ครับ
ถามผอ.เลยอืม
เข้าสู่ประเด็นเลยนะฮะคุณมนัสฮะโรงพยาบาลกรุงเทพสาขาหาดใหญ่เขาขออนุญาตจะเอาฮอจากกรุงเทพไปที่หาดใหญ่แล้วก็ขนผู้ป่วยไปที่สงขลานครินทร์
ครับ ครับครับ
ทำไมขั้นตอนมันยาวจัง
อ๋อไม่ไม่ไม่ยาวครับเอ่อขออนุญาตนะครับเอ่อพี่หมาแก่ครับ
ค่ะ
ครับครับ
คือว่าเมื่อเมื่อวานนี้ทางเอ่อในช่วงก่อนเที่ยงครับ ทางหัวหน้าของนักบินนะครับ ได้ได้ติดต่อประสานมาที่ผมครับ แล้วผมก็รับทราบเนี่ย
ครับ
ผมได้มีมีเอ่อมีไลน์กันอยู่ครับ ก็เลยผมก็ตอบไปว่าผมอนุมัติด้วยวาจาเมื่อเวลา สิบเอ็ดโมงตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็คือหลังหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็คือผมคาดว่าเป็นการเรื่องของการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้ปฏิบัติกับกับผู้ที่เป็นผู้บริหารเนี่ยครับก็คือข้อมูลอาจจะไม่ถึงครับ
ครับ ครับ
ทีนี้
ครับ
แต่แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อวานตอนประมาณบ่ายสามโมงผมก็ออกหนังสืออนุญาตเรียบร้อยเป็นทางการ แต่จริงๆผมอนุญาตไปด้วยตั้งแต่ก่อนเที่ยงแล้วครับ
ครับครับ
ทีนี้ก็ทางทางผู้หัวหน้าของนักบินนะครับ ก็ได้แจ้งกลับมาว่าขอบคุณมากเรียบร้อยดี แต่ว่าเมื่อวานนี้เนื่องจากว่าเตียงที่มอหาดใหญ่นะครับเต็ม
ครับ
ก็เลยบอกว่าจะขนผู้ป่วยไปได้แค่หนึ่งราย เพราะว่าปลายทางเต็มครับไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้ไปนะครับ
ครับ
เนื่องจากว่าปลายทางเต็มเขาก็ขนผู้ป่วยไปแค่หนึ่งราย
ครับ โอเคโอเค
แต่ว่าวันนี้วันนี้เขาจะขนจากที่โรงพยาบาลกรุงเทพที่หาดใหญ่เนี่ยไปที่สุราษฎร์ธานีแทนครับ
อ๋อจะขนไปที่
อืมวันนี้
อันนี้อันนี้คือใช่ครับ
สุราษฎร์ธานีแทน
อันนี้คือข้อเท็จจริงครับ
ครับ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 
ค่ะ
จริงๆครับ
และสรุปก็คือว่าสรุปก็คือว่าเมื่อวานที่เขามาขอ เราได้อนุมัติด้วยวาจาตอนสิบเอ็ดโมง
ผมผมอนุมัติทันทีครับ สิบเอ็ดโมงอนุมัติทันทีเลยครับผม
อนุมัติวาจา สิบเอ็ดโมงไปในร่างสอนตอนบ่ายสาม
ครับ ครับถูกต้องครับถูกต้องครับแต่ว่าในในระหว่าง สิบเอ็ดโมงเนี่ยเขาก็สามารถปฏิบัติได้เลย ผมบอกว่ามันเป็นเหตุปัจจุบันที่จะต้องแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนความเป็นความตายนะทำได้เลยครับ
ครับครับ
ผมก็บอกว่าให้ให้คำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัย
อืม
ครับ
เนื่องจากมันมีสภาพอากาศอยู่นะครับ ก็เลยเรื่องของความปลอดภัยสภาพอากาศในการบิน
ครับ
แล้วก็จุดขึ้นลงให้ดูว่าให้ปลอดภัยแล้วก็ปฏิบัติได้เลยครับ
ครับ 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 ครับ
ครับ
ก็ในเมื่ออนุมัติด้วยวาจาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงทำไมเขาต้องไปใช้บริการ เฮลิคอปเตอร์ของกรมฝนหลวงอะฮะยังสงสัยอยู่
เออผมผมคาดว่าผมคาดว่าการติดต่อสื่อสารคำสั่งที่ไปถึงเนี่ยอาจจะไม่ไม่ถึง เพราะว่าเอ่อในใน พื้นที่นะครับผมผมติดตามข่าวอยู่ตลอดก็คือการติดต่อสื่อสารเนี่ยมันแทบจะทำไม่ได้เลยครับเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในพื้นที่อาจจะไม่ได้รับคำสั่งหรือไม่ได้รับข่าวสารนี้ครับ
ครับ อ๋อ ครับครับ ตามกฎการบิน
ครับคือคือนั่นครับผมผมขออนุญาตคือในในในส่วนของของกปทเองเนี่ยก็มีครอบครัวของของพนักงานที่อยู่ที่ติดอยู่นะครับเป็นเป็นคุณแม่เป็นลูกหลานที่ติดอยู่เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็พยายามติดต่อแล้วก็ติดต่อไม่ได้เหมือนกันครับเนื่องจากว่าพอมันน้ำท่วมไฟดับถูกตัดไฟเนี่ย
ครับ
อืม
อุปกรณ์สื่อสารก็โทรศัพท์ดับอย่างเงี้ยก็ติดต่อกันไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นผมผมเชื่อว่าคำสั่งหรือว่าการอนุญาตเนี่ยมันไปไม่ถึงผู้ปฏิบัติครับ
ครับ ครับ ครับเอิ่ม
อืม
ครับ
ตามกฎการบินระหว่างประเทศการอนุมัติด้วยวาจา มันใช้ได้ไหมครับ ไม่แน่ใจ อาจจะเป็นจุดที่ทำให้
ก็ตรงตรงนี้
เขา
นักบิน
คือ
กังวล
กับผู้บริหารของโรงพยาบาลเขาเกรงขึ้นมา
ครับ ครับคือคืออย่างนี้ครับอันอันนี้ครับในในเรื่องของตรงนี้เราถือว่าเป็นเหตุฉุกเฉินที่ที่มีผลต่อชีวิตของของประชาชนครับเพราะฉะนั้นในในการปฏิบัติเนี่ยคือผมเป็นผู้ที่รับผิดชอบเพราะฉะนั้นการการอนุมัติต่างๆในในหลักการทางกฎหมายเนี่ยผมจะสามารถอนุมัติด้วยวาจาได้อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นก็คือในในตรงนี้เหมือนเหมือนคนกำลังจะตายนะครับผมผมจะบอกว่าให้รอหนังสือนะเป็นไปไม่ได้
ครับ อืม อืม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 
อืม
ครับผมผมบอกให้ทำได้ทันทีครับ
โอเค
ก็คือสั่งการและ
ครับ
action ได้เลย อืม
ใช่ครับใช่ครับขอผมครับผมผมขออนุญาตพูด
สรุปว่า
ค่ะ
เรื่องพูดเรื่องในภาพรวมของของสถานการณ์ที่หาดใหญ่นะครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ครับ
คือคืออย่างนี้ครับพี่พี่หมาแก่ครับผมผมเคยผมเคยรับราชการอยู่ที่หาดใหญ่ครับผมผมทราบดีครับผม
ครับ อ๋อเหรอฮะ โอ
อืม
เคยอยู่ครับแล้วก็เข้าใจสภาพน้ำท่วมดีครับ
้
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้ก็คือเมื่อเมื่อเกิดเหตุการณ์เนี่ยตั้งแต่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเราก็ติดตามสถานการณ์ดูเรื่องของสภาพอากาศดูเรื่องอะไรในส่วนของเอ่อเอาเอาภาพใหญ่ก่อนนะครับก็คือสนามบินหรือว่าท่าอากาศยานหาดใหญ่เนี่ย
อืม ครับ
เขาก็เตรียมการในเรื่องของการที่จะรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมนะครับก็มีการแจ้งมาเป็นระยะระยะแล้วก็ทางท่าหาดใหญ่เนี่ยก็ได้ร่วมมือกับหน่วยทหารในพื้นที่ในการที่จะเตรียมรถบรรทุกในการที่จะขนผู้โดยสารเข้าออกนะครับตอนนั้นน้ำก็ยังไม่ไม่สูงมากก็ยังใช้รถบรรทุกได้ครับ
ครับ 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 อืม ครับ ครับ
ก็เตรียมดูแลผู้โดยสารในพื้นที่ทีนี้ก็จะเริ่มมีผู้โดยสารที่ที่ไปลงและเดินทางต่อไม่ได้ละก็คือไปติดค้างอยู่ที่สนามบินครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าทั้งทั้งตัวเจ้าหน้าที่ของสนามบินเองกับตัวผู้โดยสารเองเนี่ยก็เริ่มเป็นผู้ประสบภัยทีนี้เราก็เลยคิดว่าต้องหาทางช่วยเหลือก็ได้คุยกับทางสายการบินที่บินไปนะครับสายการบินของเราหลายๆสายการบิน Bangkok แอร์เวย์หรือว่าสายการบินแอร์เอเชียไลออนหรือสายการบินอื่นๆนะครับก็
ครับ
ค่ะ
เลยร่วมมือกันก็คือทุกสายการบินที่ไปเนี่ยก็เริ่มที่จะขนอาหารน้ำหรือว่า
ค่ะ
อืม
สิ่งต่างๆที่จะไปช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ที่สนามบินครับ
ครับ อ๋อ ครับ
ทีนี้ทีนี้อันนี้อันนี้คือมามาเป็นของสายการบินนะครับปัจจุบัน
อืม
ครับ
เราก็พยายามที่จะไปช่วยเหลืออยู่นะครับ
ครับ
อันต่อมาก็คือเรื่องเฮลิคอปเตอร์ครับที่เรา ที่พูดกันไปแล้วก็คือผมก็ กังวลในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของสภาพอากาศและก็จุดขึ้นลงแต่ว่าเมื่อมันเป็นเหตุฉุกเฉินเนี่ยผมอนุมัติโดยทันทีอยู่แล้วครับเพื่อจะช่วยเหลือครับ
ครับ โอเค
อืม
อันครับอันอันต่อมาอีกอันหนึ่งก็คือเล็กเล็กลงมาแล้วครับก็คือ
ครับ
ค่ะ
ในเรื่องของการโดรนการการใช้โดรนในการช่วยเหลือนะครับ
ครับ
ค่ะกัน
ในในวันนี้ทางเราก็ได้รับความร่วมมือจากสมาคมโดรนนะครับแล้วก็ผู้ที่ใช้งานโดรนเนี่ยให้ให้ลงไปเริ่มลงไปช่วยเหลือโดยมีความร่วมมือกับกรมฝนหลวงนะครับก็ลงไปทีนี้
ครับ
ในการใช้งานโดรนเดิมนะครับจะต้องขออนุญาตทุกครั้ง
ครับ
ค่ะ
แต่เราเห็นว่าในในสถานการณ์แบบนี้มาขออนุญาตเนี่ยไม่ได้หรอกเพราะว่าการติดต่อสื่อสารมันมันไม่ทำได้ลำบากนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ผมก็ได้ออกประกาศว่าให้ทำการบินโดรนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่เนื่องจากว่าแต่เดิมเนี่ยเราเราอนุมัติบินกลางวันอยู่แล้วเราก็ออกประกาศเพิ่มเติมว่าให้บินกลางคืนได้โดยให้มีการปิดไฟ แล้วก็ให้มีระมัดระวังในการที่การส่ง โดรนที่ขนขนไปส่งของนั้นต้องมั่นใจว่าปลอดภัยไม่ใช่ขนไปแล้วของไปตกใส่
ครับ ครับ
ค่ะ
ประชาชนหรือว่าถ้าบินในเขตที่ใกล้กับรอบๆสนามบินที่แต่เดิมห้ามไว้ก็ให้แจ้งกับทางหอบังคับการบินด้วยว่าตัว
ครับ
ค่ะ
เองบินเพราะว่า
ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะไปไปชนกับเครื่องบินหรือชนกับเฮลิคอปเตอร์ครับก็คือพยายามที่จะช่วยเหลือทุกอย่างครับคือตอนนี้ผมมองว่าทุกคนเป็นผู้ประสบภัยหมด
ค่ะ
ครับ
ครับไม่ใช่ผู้ที่อยู่ในพื้นที่พวกเราที่อยู่ไกลๆก็มีญาติพี่น้องมี
ครับ ครับ
คนที่รู้จักอยู่ก็ทุกคนเป็นห่วงครับก็
ครับ
พยายามที่จะ หาทางที่จะบรรเทาภัยพิบัตินี้ให้ผ่านไปโดยเร็วที่สุดครับ
ค่ะ
โอเคเอาละครับขอบคุณมากครับ
อ่ะ รับทราบกันตามนี้
คุณมนัสครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะท่านผอ.
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณ
คะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพลอากาศเอกมนัส ชวนะประยูรนะคะผอ.สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือกพทนะคะ
ต้องขอบคุณ
ผ่อนผันไปถึงโดรนด้วยเลยอืม
พลอากาศเอก มนัส ใช้อำนาจบายพาส ทุกขั้นตอน
อืม
กลับขอบพระคุณครับ
อนุมัติด้วยวาจา
พักสักครู่ในช่วงหน้าเราจะไปตรวจอาการรวนของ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 รัฐบาลกันนิดนึงหลายคนบอกว่า
ราช อืม
ชักโม่แล้วนะรัฐบาลไอ้เรื่องเข้าไปบริหารจัดการน้ำท่วมที่หาดใหญ่
อืม คณะโน้นคณะนี้คณะนั้นเริ่มสับสนละ
ชักสับสนอ่ะเรื่องนี้น่าสนใจช่วงหน้า
เดี๋ยวช่วงหน้ามาหาคำตอบกันนะคะ